โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมภูมิแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft รีวิว Add-on อีกเช่นเคยนะครับผมฟู้ซึ่ง Add-on ในวันนี้ที่ผมจะมารีวิวนั้นก็คือ Add-on Spider-Man นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ผมเคยรีวิว Add-on นี้ไปแล้วนะก็ประมาณ ประมาณปีที่แล้วนะครับเออผมเคยรีวิว Add-on นี้ไปแล้วซึ่ง ถามว่าทำไมกลับมารีวิวอีกนะครับก็มันอัปเดตอัปเดตมาเยอะเลยนะครับผมโอเคมานี่ก็คือของทั้งหมดใน Add-on นี้นะครับจริงๆเยอะกว่านี้นะแต่ว่าผมเอามาแค่นี้พอนะเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผมจริงๆเยอะมากๆครับต้องลองไปโหลดเองนะเยอะชิบหายบอกเลย ซึ่งพวกอุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้ครับผมก็จะเป็นพวกโต๊ะเครื่องปริ้นอะไรบลาบลาไปนะนี่ครับก็จะมีนู่นนี่นั่นนะเออดูตามรูปไป <laughs> นู่นนี่นั่นเฉย อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากไอ้ตรงกลางกันก่อนเลยแล้วกันครับใหญ่สุดเลยนะผมก็จะมีโต๊ะมี อะไรเนี่ยเครื่องทำตัดชุดใช่ไหมเออเครื่องตัดชุดมีโน้ตบุ๊กนู่นนั่นนะครับซึ่งเราสามารถกดซื้อของกับมันได้ด้วยนะผมโดยการคลิกขวาหรือว่ากดปุ่มเทรดนะครับตามนี้เลยนี่ก็จะมีพวกชุดขายนะครับเนี่ยมีชุดเยอะมากๆนะดูดิชุดโคตรเยอะนะครับมันรวมทั้งหนังเก่าหนังใหม่แล้วก็ทั้งเกมด้วยนะผมอ่าแล้วก็ทั้ง comic มารวมกันในนี้นะครับสำหรับชุดนะเฉพาะชุดนะครับอ่าตามนี้เลยนะนี่ก็เยอะ เยอะมากๆนะครับบอกเลยเนี่ยแล้วก็จะมี skill ให้ซื้อด้วยนะครับเป็น skill ของน้องไมล์นะครับผมน้องไมล์มอเลสนั่นเองนะครับมี skill เกวนด้วยแต่เสียดายนะมี skill เกวนแต่ว่ายังไม่มีชุดเกวนนะครับเออ <laughs> ผมหาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอนะผมลองพิมพ์ไป จี ดับเบิลยู เนี่ยมันมีแค่ตุ๊กตานะครับมันก็มีแค่ skill ตุ๊กตาเท่านั้นแหละนะครับมันไม่มีชุดของเกวนเลยนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโต๊ะอันนี้กันนะครับโต๊ะตัดชุดนั่นเองนะครับก็จะคล้ายๆกับไอ้เมื่อกี้ก็จะมีชุดให้เลือกก็ไม่เยอะเท่าอันเมื่อกี้นะเหมือนอันเมื่อกี้จะเป็นการแบบว่ารวมชุดทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะแบบ ตัดชุดธรรมดาทั่วไปนะก็เป็นชุดสไปเดอร์แมนพวกคลาสสิกนะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็อันนี้ครับผมก็จะเป็น อ่านี่ครับเป็นพวก skill พวกเครื่องยิงใยพวกทำใยประมาณนี้นะครับก็ผมเอาเตรียมมาหมดแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันถ้าใครเล่นเอาชีวิตรอดก็หาของพวกนี้ไปแลกซะนะครับโอเคเหลือสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้เลยอันนี้คืออะไรอ๋อคือ skill ของพวกตัวร้ายนะครับผมนี่ตามนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดู ชุดกันก่อนนะครับทางฝั่งของ Spider-Man นะครับผมก็จะมีหลายชุดจริงๆหลายชุดจริงๆนะครับดูดิเนี่ยมีเยอะมากๆครับผมรีวิวไม่หมดหรอกนะก็จะเอามาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผมก็ นะชุดแรกก็จะเป็นของโทบี้แม็กไกวนะครับก็จะเป็น Spider-Man ยุคแรกเลยนะที่เราชอบที่เราดูกันนะครับฉากอยู่รถไฟในตำนานนั่นเองนะครับผมอ่าตามนี้เลยนะก็ชุดสามารถใส่ได้นะครับโดยการกดเข้าไปเลยใส่ตรงที่รองเท้านะครับผมนี่เราก็จะกลายเป็น Spider-Man เรียบร้อยแล้วนะก็จะมี skill มาให้ด้วยนะครับก็เอ้ยไม่ใช่ skill การถอดหมวกเนี่ยถอดหน้ากากออกนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับผมอ่าสามารถกด ถอดสวมใส่หน้ากากได้นะครับ โอเคชุดต่อไปผมก็จะเป็นชุดของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์นั่นเองนะครับผมก็ The Amazing Spider-Man ภาคสองนะครับผมเป็นหนัง Spider-Man ที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับผม ชอบชอบชอบกว่าทอมอะเอาง่ายๆ <laughs> สองสองเรื่องนี้ผมชอบกว่านะครับเออชอบมากกว่านั่นแหละนะครับผมอ่าก็ชุดพวกนี้ผมจริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วนะอ่าตอนที่ผม รีวิวครั้งก่อนอ่ะสามชุดเนี้ยผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับผมอ่านี่ก็เป็นชุด No Way Home นะครับ Spider-Man No Way Home นั่นเองนะครับผมอ่าตามนี้เลยนะครับนี่ถอดหน้ากากได้นะครับสวมหน้ากากได้ประมาณนั้น ทุกชุดก็ ถอดหน้ากากสวมหน้ากากได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิวพวกนี้กันนะครับอันนี้จะโผล่ในเกมนะครับผมอ่าพวกนี้โผล่ในเกมนะโอเคชุดแรกครับผมก็จะเป็นนี่เลย ชุด Spider-Man สองนะครับผมก็จะเป็น Spider-Man ในเกมภาคสองนั่นเองนะครับแล้วก็ชุดนี้ครับก็จะมีอ่าอุปกรณ์พิเศษก็คือ Iron อ่า Arm Spider อะไรสักอย่าง <laughs> Iron Spider Arm เออประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นแบบสี่อ่าแขนแมงมุมสี่แขนประมาณนั้นเหมือนไอ Iron Spider ใน เอ็ม ซี ยู ของเราแต่ว่าอันนี้เป็นสีเทาสีเงินนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ รู้สึกเหมือนจะดูดีกว่ามั้ง <laughs> แต่ผมชอบอะผมชอบแบบแบบเนี้ยเออมันมันดูแบบไม่มีอะไรอะก็ก็แค่สไปเดอร์แมนธรรมดานะครับสำหรับไอ้ขาตัวนี้นะครับในเกม Spider-Man สองนะครับผมก็รู้สึกจะได้ใช้แค่ช่วงแรกเท่านั้นนะครับเพราะว่าช่วงหลังนี่เป็น Venom หมดเลยนะครับชุด Venom หมดเลยนะครับผม <laughs> ตามนั้นแหละอันนี้เป็นตัวประกอบไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่ชุดกันเลยดีกว่านะครับผมอ่า ฟึบนี่นี่คือชุดของ Spider-Man สอง ในเกมนะครับที่เกม Spider-Man สอง นั่นเองนะครับถอดหน้ากากได้นะครับผมแล้วก็เราสามารถใส่อันนี้ได้ด้วยครับปึ๊บนี่ Iron Spider Leg อ๋อไม่ใช่ Arm Leg นะครับเออ Iron Spider Leg โอเคแล้วก็จะมีนี่ครับมี skill เสริมมาให้ด้วยนะครับผมก็ ใส่หน้ากากดีกว่า จะเป็น Iron Spider Leg Attack นะครับฟึบอ่าตามนี้เลยนะครับผมโอ้ กดรัวๆได้นะครับนี่โคตรเท่ อันเนาะโอเคต่อไปอู้โดดสูงด้วยอ่ะอันนี้คือตอนกดย่อนะครับผมอ่าโคตร โคตรดูดีนะครับตัวดิอ่าโคตรเท่นะครับโอเคต่อไปก็จะเป็น Spider Rush คืออะไร โอ้ อ๋อ อ๋อมันเป็นการพุ่งเหมือนใน <laughs> มีคำสั่ง teleport ด้วย <laughs> อยากชอบเลยมันจะเป็นการพุ่งแบบแอบหมุนเป็นพายุหมุนอะนะครับเข้าใจปะเออเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับโอเคเมื่อกี้หลงกดไอเปลี่ยนมุมมองนะครับ Spider Shock นะครับผม skill ต่อไป Spider Shock อืมเป็นการยิง อ่าไฟฟ้าออกไปใช่ปะเออตามนั้นแหละนะครับถ้าเป็นตามในเกมนะโอเคเดี๋ยวผม อู้โดดสูงด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีครับ Spider Rush ฟึบโอ้ตามนี้แหละนะครับผมอ่าเอามอไซค์หาย <laughs> เอาไม่เป็นไร <laughs> ชนมอไซค์หายไปเลยเฮ้ยแต่ damage แรงจริงนะ damage แรงจริงนะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยนะครับ ชุดต่อมาผมนี่เลยชุดของ Venom นะครับ อันนี้ก็โผล่ใน Spider-Man สอง เหมือนกันนะครับ เกมนะเกม Spider-Man สอง นะครับผมลืมพูดชื่อเกมอย่างเดียว อ่ะโอเคเอามาฟึบนะครับผมก็ ตอนสวมใส่นี่ผมบอกเลยอย่างชอบนะครับ Venom เป็นตัวที่ผมโคตรชอบเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน กดใส่เลยฟึบ นี่โคตรเท่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดหน้ากาก อ่ะ <laughs> ก็เหมือนเดิมนะเออแต่ผมชอบตอนมันใส่ชุดอะฟึบเนี่ยนะครับ เท่จัดๆนะครับผมโอเคต่อไปก็เป็นนี่เลย Symbiote อ่ะ Explosion นะครับก็เหมือนเป็นการระเบิดปะ โอ้ อ๋อโอเคผมเหมือนผมต้องแบบมุมมองนี้แล้วกันนะครับอ่า Symbiote Strike อะไรอ่ะเหมือนเป็นการ ทำอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ย Symbiote Blast โอ้ โอ้ท่าในเกมทั้งนั้นเลยนะครับผมอ่าตามนี้แหละโคตรเท่ เท่จัดจัดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูนี่ใหม่ อ๋อเป็นการฟาดประมาณ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเหมือนเป็นการเตะการฟาดอะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมลอง อ่า skill หนึ่งใหม่แล้วกันเมื่อกี้มองไม่ทันอะ skill หนึ่งฟึบ ใช้สิ อ๋อ ตามนี้เลยนะครับผมเอออย่างเท่โหแค่แค่แค่ตอนสวมชุดก็เท่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีดูดูโคตรเท่ฟึบนี่อย่างเท่เลยนะครับพอแล้วพอแล้ว <laughs> พอแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดของน้องไมค์กันนะครับผมน้องไมค์ไมค์มอเลสของเราก็จะมีสองชุดครับผมก็เป็นชุดใส่สวมเสื้อฮูดนะครับแล้วก็ชุดสไปเดอร์แมนแบบเต็มตัวนะครับผมอ่ะก็ผมจะรีวิวชุดนี้แล้วกันนะชุดมันก็เหมือนกันทั้งสองแหละก็แตกต่างกันแค่แบบเปลี่ยนชุดนู่นนี่นั่นเฉยๆอ่ะช่างมันแล้วกันโอเคสวมใส่ไปเลยนี่ครับเราก็จะได้ skill เสริม Venom มาด้วยครับ Omega Venom Blast แล้วก็ Venom Blast Punch แล้วก็ หายตัวนะครับผม Invisibility นะครับอ่า Invisible Invisible ช่างมันเถอะ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับสวมหน้ากากถอดหน้ากากได้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาหายตัวกันให้ดูกันฟึบ นี่เป็นการหายตัวนะครับผมอ่าอย่างเท่เลยนะครับก็มีเวลาจำกัดใช่ปะ เวลาจำกัดคืออะไรวะ อ่ะกดกดปุ่มเออช่างมันแล้วกัน <laughs> กดกดไม่เป็นอ๋อนี่ไงกดปุ่ม Z นะครับผม <laughs> เล่นในคอมไม่เป็นอะถ้าเรากดอีกทีก็เลิกหายตัวใช่ไหมหรือยังไงวะ หรือมันหายตัวให้ตลอดเลยหายตัวให้ตลอดเลยเหรอเอาแล้วออกไงวะ <laughs> ออกไงวะเนี่ย เอาออกไงอะอ่ะอ๋อก็ต้องออกดิ เดี๋ยว เอานี้ออก เออเออโอเคโอเคโอเคนะอ่ะออกโอเค โอเคต่อไปเป็น Venom Venom Blast Punch นะครับผมผมขอออกมาตรงถนนแล้วกันเดี๋ยวไอ้อุปกรณ์พังนะครับโอเคฟึบ เออเป็นการแบบว่าต่อยนะครับผมพุ่งไปต่อยนั่นเองนะครับแล้วก็ skill นี้บอกเลย Mega Venom Blast เอ ประมาณนี้นะครับเป็นการระเบิดพลังนะครับอ่าโคตรเท่สำหรับน้องไม้ <laughs> แล้วคือ skill หายตัวนี้เราก็ต้องกดออกอย่างเงี้ย <laughs> ต้องกดออกไปอย่างเงี้ยโอเค ต่อยอ่าโคตรเท่นะครับก็คือภาคสองนี่แบบ เหมือนจะอวยทั้งสองตัวนะคือปีเตอร์ก็มีพลังเวนอมส่วนน้องไม้ก็มีพลังสายฟ้าเวนอมนะครับผมตามนี้เลยนะโอเคเก็บก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับชุดของ Spider-Man นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาอยู่ฝั่งตัวร้ายกันบ้างครับฝั่งตัวร้ายถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าที่ผมรีวิวนะก็จะมีขาของไอ้ด็อกเตอร์ด็อกออกด้วยนะครับออกเตวิสนั่นแหละนะครับผมก็ แต่ตอนนี้เขาเหมือนเขาเอาออกไปนะผมหาไม่เจอเลยนะครับก็จะเหลืออยู่สามชุดนะครับก็จะมี Green Goblin แล้วก็อันนี้ชุดชุดของใครวะ Hobgoblin นะครับอ่ะตามนั้นแล้วก็เป็นชุด Taskmaster Suit นะครับผมอ่าตามนี้เลยนะก็ skill ของตัวร้ายผมขอผ่านแล้วกัน <laughs> โหลดไปเล่นเองนะครับเออใครอยากเห็นก็โหลดไปเล่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็จะมีรถด้วยครับจริงๆมีรถมอไซค์นะแต่ว่าผมพุ่งชนหายไปแล้วเมื่อกี้นี่ไงรถมอไซค์นะครับอ่าสามารถขับได้นะครับนี่ขับได้ด้วยนะครับฟึบอ่างอนงอนขับ <laughs> เร็วกว่ารถยนต์อีก เร็วกว่ารถใหญ่อีกอันนี้ก็ขับได้เหมือนกันนะครับผมอ่าตามนี้เลยโอเค มาถึงจุดไฮไลท์ของคลิปนี้แล้วครับผมก็จะเป็นนี่เลยการเป็นสไปเดอร์แมนของเรานะครับผมนี่พอเราถือ item พวกอ่า web shooter นะครับผมเครื่องยิงใยนะครับก็จะมีเนี่ยอ่ากำไลเหมือนไม่ใช่กำไลดิก็จะมีอุปกรณ์ติดอยู่ที่ข้อมือเรานะครับอ่าตามนี้เลยนะโอเคแล้วก็ item แรกนี่คืออะไรครับผมอันนี้ คือเหมือนให้แมงมุมกัดเรานะครับแล้วเราก็จะกลายเป็นสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้แมงมุมกัดเลยแล้วกันฟึบ อ่ะก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะครับ ดูอะ เออแมงมุมออกมาแล้วเห็นแมงมุมไหมแมงมุมเออแมงมุมอยู่ที่พื้นนะโดนกัดแล้วเรียบร้อยนะผมเรียบร้อยเราสลบตายจบ The end เออกลับมาแล้วฮู้ตอนนี้เรากลายเป็นสไปเดอร์แมนเรียบร้อยมีพลังแมงมุมเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยถ้าเดินเราก็จะเปลี่ยนไปเนี่ยแล้วก็ท่าวิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็นี่เลย กดย่อได้แล้วกดกระโดดสูงๆประมาณนี้ได้นะครับผมอ่าและเพื่อความสมจริงผมก็จะใส่ชุดสไปเดอร์แมนด้วยอ่า ใส่ชุดเป็นชุดใครดีวะ อ่าขอเป็นชุดน้องไม้แล้วกันนะผมชอบชุดน้องไม้เอ่อชุดวีนอมเผาขอผ่านก่อนนะครั้งนี้ <laughs> ขอชุดน้องไม้แล้วกันนะผมชอบอ่ะน้องไม้อ่ะนะครับ นี่ไมล์มอเลสของเรานะครับผมอ่ะ ก็ยังมี skill โอเคเดี๋ยวขอจัด skill แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาตอนนี้เราก็เป็นน้องไม้เรียบร้อยแล้วนะครับผมวู้ฮู้ตามนี้เลยนะเราสามารถเหมือนจะปีนกำแพงได้ด้วยนะใช่ปะนี่นี่ปีนกำแพงได้ด้วยนะครับผมอ่าตามนี้เลยนะฮะเอออย่างเท่ก็มันอาจจะควบคุมยากนิดนึงอะนะเนี่ยควบคุมยากมากนะครับนี่แหละข้อเสีย add-on นี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่ะอ่ะปีนไต่เข้าไปไต่ไปเนี่ยไต่ยากมากอะดูดิ แล้วถ้าเรากดย่อค้างไว้แบบนี้นะครับผมนี่จนกว่ามันจะขึ้นท่านี้นะถ้าถ้ามันขึ้นข้านท่านี้ปุ๊บเรากดกระโดดฟึบอย่างนี้เลยนะก็จะกระโดดสูงนะครับสูงมากๆอ่ะนะครับอ่ามันก็จะมีกด shift ได้สองท่านะผมกดท่านี้นะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งผมไม่รู้ว่าต้องกดอะไรยังไงนะแต่ว่าคือมันเหมือนเป็นการกด shift ค้างนั่นแหละนะครับเนี่ยบางทีมันก็ไม่ขึ้นบางทีก็ขึ้นให้นะอ่ะเนี่ยเห็นปะเออเดี๋ยว sticky เดี๋ยว sticky ก็ขึ้นอีกเออช่างมันละกันนะมันกดยากนิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวอันแรกกันก่อนนะผมก็จะเป็น web shooter นะครับเป็นการโหนใยนั่นเองนะกดไปเลยฟึบนี่เป็นการโหนใยนะผมฟึบโอ้โห คิดถูกจริงๆที่โหลดแบบนี้มานะนี่แล้วก็กดกระโดดได้นะกด spacebar หนึ่งครั้งได้นะครับผมอ่าเป็นการแบบว่าโหนใยแล้วก็ spacebar พุ่งไปแบบนี้นะครับอ๋อโคตรเท่นะครับนี่ฟึบ ฟึบอันนอนนี่นะครับมีท่ามีเล่นท่าเล่นท่าน้องไม้เล่นท่านะน้องไม้เล่นท่าฟึบอันนอ แหลกนิดนึงนะไม่ไม่นิดเลยแหละ <laughs> ใครจะหลบแบบนี้ไปก็คิดดีๆนะครับผม <laughs> อ๋อเนาะ ปึ๊บปึ๊บ วู้ ฟึบ อ๋อเนาะเล่นท่าหน่อยอ๋อเนาะ <laughs> ฟึบอ่าโอเคนะครับผมตามนี้เลยนะโหนใหญ่สนุกเลยนะครับฟึบโหนใหญ่เงี้ยวโคตรแหลกเลย <laughs> ไหนน้องไม้เล่นท่าสักหน่อยน้องไม้เล่นท่าสักหน่อย ฟึบ อ่ะกดชิปค้างได้ครับเป็นการนี่โคตรเท่ <laughs> โคตรเท่เลย <laughs> ดูดิปึ๊บชุบอ๋อโน โคตรเท่นะครับเออ มันเท่ตรงนี้แหละโคตรแหลกเลย โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามา ดูอ้าวทำไมชุดมันออกมาอย่างเงี้ย อ้าวชุดหายหมดเลยเอาไม่เป็นไรนะเหมือนผมจะอ่าโหนใยชนมันนั่นแหละมา โอเคต่อไปจะเป็น อ่านี่เลย web shooter นะครับก็จะเป็นการยิงใยออกไปนะครับผมเนี่ยยิงใยออกไปนะครับเออเนี่ยตามเนี่ยนะครับ อ่าเหมือน monster จะไม่โดน damage นะอันเนี้ยมันแค่แบบติดหนึบเฉยๆนะครับนะเนี่ยมันไม่โดน damage นะครับอ่าผมลองยิงใส่เอาไม่ใช่ เนี่ยยิงใส่เนี่ยมันไม่โดน damage นะมันก็แค่แบบว่าจะติดหนึบอ๋อชุดไปอยู่นี่หมดแล้ว <laughs> ชุดเข้ากำแพงหมดแล้วนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรอ่าเนี่ยตามนี้นะครับส่วนอันนี้ครับผม web shooter ball ไม่ใช่ spider web ball เออ web shooter ball อะไรนะ spider web ball spider web ball นะครับสามารถกดคลิกขวายิงได้นะครับก็อันนี้ก็จะโดน damage ด้วยนะครับอ่าอ่ะผมขอเล่นท่าก่อนจบคลิปฟึบเล่นท่าสักหน่อย ชุบฟึบ ฟุบ ฟึบ แล้วก็ Venom Burst อือตามนี้เลยนะครับอ่าโคตรเท่ <laughs> โคตรเท่เหมือนในเกมที่เขาทำกันนะเออก็เลยอยากทำบ้างนะ <laughs> อยากทำบ้างอยากทำบ้างไง โอเคแล้วก็มีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยกระเป๋าอันนี้นะครับผมก็จะเป็นน้องแมวนั่นเองนะครับหรือว่าสไปเดอร์แมนนะครับผมก็ถามว่าเป็นสไปเดอร์แมนยังไงก็คือแมวตัวเนี้ยมันชื่อสไปเดอร์แมนนะครับผมใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มก็ไปเล่นเกมหรือว่าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับก็เกมสไปเดอร์แมนสองอะนะโอเค แล้วก็กดคลิกขวาเข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะอยู่หลังอยู่ในกระเป๋าเราแล้วแล้วเราก็จะสะพายกระเป๋าแบบนี้เลยแล้วก็มีน้องแมวแบบนี้น่ารักมากนะครับเออเดี๋ยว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 ลองดูใหม่นะอ่ะหนึ่งสองสามฟึบอันนอน้องหลังก็อันนี้ก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะครับผมก็แค่ มีไอเทมนี้ครับก็คือ Cat Skill นะผมเราก็แค่ เอาน้องแมวออกมาฟึบแค่นี้เลยนะครับแล้วมันก็จะให้ไอเทมปลามานะผมก็ ก็เอาไปเลี้ยงน้องแมวได้อย่างเงี้ยปุ๊บอ่าตามนี้เลยนะนี่ Spider Cat นะครับผม <laughs> Spider Cat ก็ <laughs> น่ารักมากนะครับแมวส้มด้วยไอ้น่ารักเงี้ยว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 โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on Spider-Man นะครับผมเป็นไงบ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปตอนนี้ได้เลย โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับจะเจอคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับ